ท่านผู้ชมฮะเรามีเกร็ดความรู้จาก SAIJO DENKI มาฝากนะฮะซึ่งก็ผมเชื่อว่าน้อยคนนักจะรู้นะฮะเรื่องของห้องที่อยู่ในระบบ True Negative Pressure True Negative Pressure อย่างที่เราทราบนะว่าในยามนี้เป็นยามที่มีสถานการณ์โควิดแล้วก็มีคนป่วยโควิดในบ้านเรานะครับ ห้องนี้มีความสำคัญยังไงนะครับในการที่จะรับผู้ป่วยโควิด -19 เข้าแอดมิด ต้องมีคุณสมบัติอย่างไงเพื่อความปลอดภัยต่อบุคลากรทางการแพทย์ทั้งพยาบาลแล้วก็มีความปลอดภัยต่อชุมชนนะครับเรามาเรียนรู้จากสกู๊ปพิเศษของทาง SAIJO DENKI กันนะครับ
เรามาลองเช็คกันดูดีกว่า ว่าระบบแอร์ของคุณเป็น True Negative Pressure หรือเปล่า 9 ข้อสำคัญของการเป็น True Negative Pressure 1. Negative Pressure แรงดันห้องน้อยกว่า 2.5 PA 2. Fresh Air 100% ใช้อากาศบริสุทธิ์ 100% ไม่ใช้อากาศวนภายในห้อง เพราะอาจมีเชื้อโรคปนมาได้ 3. Clean to Dirty Air Flow อากาศสะอาดไหลสู่อากาศสกปรก 4. Air Change มากกว่า 12 เอาอากาศดีไล่อากาศเสีย ยิ่งเร็วยิ่งดี 5. Relative Humidity คุมความชื้นสัมผัส 40-60% ป้องกันเชื้อรา แบคทีเรีย 6. Full Inverter ระบบอินเวอร์เตอร์ 100% เพื่อประหยัดพลังงาน 7. ระบบอัจฉริยะแจ้งเตือนจำนวนวันที่ต้องเปลี่ยนฟิลเตอร์ 8. Ultrafine Filter กรอง 0.1 ไมครอน ในขณะที่เชื้อโคโรนาไวรัสขนาด 0.125 ไมครอน 9. Patient Breath Analysis ลมหายใจผู้ป่วยไม่ฟุ้งกระจาย
WHO and CDC require true negative pressure, which require three key elements. Negative pressure must exceed negative 2.5 Pascal. The air in a negative pressure insulated room must go from clean to dirt. Relative humidity must be between 40 to 60 in an isolated negative pressure room. That will prevent bacteria and molding to grow. Saijo Denki's system in this isolated non-pressure room comply and even exceed the guideline from WHO and CDC.
Ultrafine 2020 Hospital Type เป็นเครื่องสร้างอากาศบริสุทธิ์ พร้อมระบบกรองอากาศ 0.1 ไมครอน ควบคุมทั้งอุณหภูมิ และความชื้นสัมผัส Fan Filter Inverter Unit เครื่องกรองอากาศประสิทธิภาพสูง กรองอากาศที่มีเชื้อโรคจากห้องผู้ป่วย ออกไปทิ้งภายนอกอาคาร
Powerhouse Resort คอนโดริมน้ำใจกลางสุขุมวิทใน community สีเขียว T77 เพื่อคุณภาพชีวิตดีๆ ห่างจากทางด่วนเพียง 5 นาที ซื้อตอนนี้ไม่ต้องจ่ายอะไรเลย 2 ปี พิเศษสำหรับแฟนเนชั่น จองผ่าน Line House Condo รับฟรี ค่าส่วนกลางเพิ่มอีก 1 ปีทันที